สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะวันนี้ดิฉันเดินทางมาจากที่ทำงานนะคะในช่วงเวลาค่ำๆนะคะ วันนี้นะคะเนื่องจากว่าฝนตกหนักค่ะไม่แน่ใจว่าพายุเข้าหรือเปล่านะคะดิฉันจะให้ดูนะคะเวลาฝนตก บรรยากาศในกรุงเทพเป็นยังไงบ้างนะคะการเดินทางก็ผู้โดยสารก็คับคั่งค่ะทั้งฝั่งขาไปแล้วก็ขาเข้าของรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะเส้นนี้นะคะรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ดิฉันเดินทางมาดิฉันก็จะเดินทางมาลงที่ห้าแยกลาดพร้าวนะคะแล้วก็จะต่อรถนะคะโดยต่อรถไปยังทางเดอะมอลล์บางกะปินะคะซึ่งจะเดินทางไปยังแยกบางกะปิค่ะแต่วันนี้นะคะดิฉันจะเดินทางโดยรถโดยสารนะคะจะไม่เดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะดิฉันจะดูบรรยากาศนะคะว่า ยามฝนตกเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะดิฉันเห็นแล้วว่านะคะฝนตกปุ๊บนะคะกรุงเทพมหานครของเราบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะก็คือ มีน้ำท่วมขังบนถนนนะคะ น้ำไม่สามารถระบายได้ทันนะคะก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วมขังแล้วก็บริเวณที่เป็นหน้าห้าง เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยค่ะจะเป็นจุดที่เป็นที่ต่ำอะค่ะ พอบริเวณถนนนะคะหน้าห้างเป็นที่ต่ำนะคะน้ำก็เลยท่วมมาสูงเลยค่ะดิฉันเคยมีปัญหาว่าขับรถบริเวณนี้นะคะแล้วรถไปเกิดเสียนะคะ กรณีนี้นะคะ เป็นอันตรายมากๆนะคะสำหรับผู้เดินทางที่ใช้รถส่วนตัวถ้านะคะบริเวณที่ ท่านจะเดินทางนะคะมีน้ำท่วมขังสูงนะคะท่านควรที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นนะคะหรือนะคะท่านควรจะ ไม่นำรถ เข้าไป ขับเข้าไปบริเวณนั้นเลยโดยเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันจะเป็นปัญหาว่าน้ำจะเข้าไปในตัวเครื่องนะคะแล้วก็ทำให้ รถของเราเนี่ยเสีย พอรถเสียปุ๊บนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะ เดินทางหรือว่าให้รถของเราเนี่ย ออกจากเส้นทางจราจรก็จะเป็นการ ไปกีดขวางการจราจรของรถคันอื่นๆนะคะทำให้การจราจรติดขัดนะคะอันนี้เป็นบริเวณหน้าห้างนะคะซึ่งเป็นป้ายรถเมล์ด้วยค่ะ ผู้โดยสารก็รอรถกันนะคะ ขณะเดียวกันก็มีจราจรนะคะ ซึ่งมาอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สัญจรไปมานะคะ ที่จะให้ ผู้ที่สัญจรไปมาสัญจรได้สะดวกขึ้นนะคะ เขาก็เลย มายืนโบกรถนะคะ ยืนโบกอำนวยความสะดวกให้กับรถที่จะเดินทางไปมานั่นเองนะคะ ว่าอย่าเข้ามาบริเวณนี้นะคะ อันนี้เป็นรถสายสีเขียวนะคะ ที่กำลังเคลื่อนที่อยู่นะคะ สายนี้นะคะจะเป็นสายที่ เดินทางตั้งแต่ทางเชื่อมต่อของหมอชิดนะคะ ไปจนถึงคูคตนะคะ สายนี้นะคะก็จะมีผู้โดยสารใช้บริการเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ โดยมากผู้โดยสารก็จะเดินทางมาลงที่5แยกลาดพร้าวนะคะ แล้วก็จะเดินเข้าห้าง แล้วก็มาต่อรถนะคะ ซึ่งเขาอาจจะเดินทางไปยังเส้นทางอื่นนะคะ เป็นการต่อรถตู้หรือว่ารถโดยสารก็ตามนะคะ แต่โดยมากเท่าที่ดิฉันสังเกตดูนะคะ จะเป็นรถตู้นะคะ ที่ผู้โดยสารเดินทางมาต่อยังบริเวณหน้าห้างแห่งนี้นะคะ ซึ่งผู้โดยสารเนี่ยโอ้โห เวลาเขาต่อนะคะ คิวยาวมากๆ ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเขาใช้เวลา รอรถนานขนาดไหนนะคะ ถ้าคิวยาวขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้นะคะก็เป็นการเดินทางที่คนทำงานหรือว่าผู้ที่สัญจรไปมาตรงนี้มาต่อรถตรงนี้ เพราะว่ารถตรงนี้ก็จะให้บริการเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะคะ นอกจากว่าจะมีรถไฟฟ้าแล้วก็จะเป็นรถโดยสารทั่วๆไปนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นรถตู้นะคะ หรือรถ ปรับอากาศ หรือว่ารถเมล์ธรรมดานะคะ ก็จะมีให้บริการตรงจุดนี้ค่ะ ที่ผู้โดยสารมาเดินทางกันเยอะนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดที่เป็นสถานีหมอชิดนะคะ ที่เป็นหน้าสวนจตุจักรอะค่ะ ตรงจุดนั้นก็เยอะนะคะ เพราะว่ารถที่ เป็นรถเมล์ที่วิ่งผ่านทางสายนั้นนะคะ หน้าหมอชิดหรือว่าสวนจตุจักรนะคะ จะมีหลายสายมากๆนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเดินทางไปยังเส้นทางไหนนะคะ ก็เลือกเอานะคะว่ามีรถสายอะไรบ้างนะคะ ดิฉันก็ลงมายัง ป้ายรถเมล์แล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเดินทางไปเดอะมอลล์บางกะปินะคะ แล้วก็ระหว่างทางนะคะ ดิฉันจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งหลักๆเลยนะคะ ก็คือพื้นที่นี้นะคะ ฝนตกมาประมาณ1ชั่วโมงได้แล้วค่ะ 1 หรือ 2 ชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ ตกมาโดยที่เขาไม่หยุดเลยนะคะ ตกตลอด พอตกตลอดปุ๊บ ทันทีเลยค่ะ น้ำจะท่วมอย่างรวดเร็วเลย ซึ่งกรุงเทพเนี่ยจะเจอปัญหานี้ตลอดเลยค่ะ น้ำระบายไม่ทัน พอน้ำระบายไม่ทันจุดไหนที่เป็นจุด ที่เป็นที่ราบลุ่มอะค่ะ ตรงนั้นแหละ น้ำจะท่วม พอน้ำท่วมปุ๊บ รถก็จะติดกัน รถติดไม่พอนะคะ ถ้าท่วมสูงนะคะ รถก็จะเสีย พอรถเสียปุ๊บนะคะ เราก็ต้องใช้บริการรถลากหรือรถยกนะคะ เราต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้บริการตำรวจหรือว่าบริการ หน่วยงานอื่นนะคะ เขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราตรงนี้ได้นะคะ เพียงแค่ประสานให้เท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ควรที่จะมีเบอร์ของ รถลากหรือว่าเบอร์ อู่ที่เราไปซ่อมรถหรือว่าเอาเข้าศูนย์อะไรประมาณนี้ค่ะ เราควรที่จะมีเบอร์ติดต่อพวกนี้ด้วย เผื่อมีปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลือก็จะเป็นการดีนะคะ ที่จะมีเบอร์พวกนี้ไว้ด้วย เราก็จะเดินทางแล้วค่ะ เดินทางขึ้นรถมาแล้ว เราจะข้ามแยกไปนะคะ แยกตรงนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าเป็นแยกอะไรนะคะ แยกระหว่างถนน ลาดพร้าวนะคะ แล้วก็ข้ามมาจะไปทางยูเนียนมอลล์นะคะ ที่เป็นห้างยูเนียนมอลล์ด้านหน้า อันนี้ก็จะให้ดูว่าบนสะพานนะคะ รถติด บนสะพานรถติด พอลงจากตัวสะพานก็จะเป็นทางด้านล่าง ทางด้านล่างเนี่ยก็จะมีน้ำขังบนถนนนะคะ น้ำขังบนถนนเนี่ย เท่าที่ดิฉันได้ นั่งรถผ่านนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ทางที่เป็นห้าแยกลาดพร้าวนะคะ จนมาถึง ทางที่เป็นสถานีลาดพร้าวที่เป็นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน MRT ที่เราจะไปต่อรถที่สถานีลาดพร้าว เราจะต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าห้างยูเนียนมอลล์นะคะ เห็นไหมคะ น้ำท่วมขังเนี่ย การจราจรก็จะติดขัด น้ำก็เยอะ จะเยอะมากๆ ดิฉันจะให้ดูนะคะว่าแต่ละครั้งที่ฝนตกก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ใครไม่เจอนะคะ ถ้ามาอยู่กรุงเทพแล้วมาเจอช่วงฝนตกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เหมือนกับทะเลนะคะ ทะเลที่เป็นแบบ แป๊บเดียวเนรมิตขึ้นมาได้เลยนะคะ ตอนที่แบบฝนยังไม่ตกก็ยังแบบพื้นปกติแห้งอยู่ดีๆนะคะ หลังจากฝนตกก็เนรมิตขึ้นมาทันทีแล้วค่ะ เป็นท้องทะเลไปโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็คือกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะคะ จะบอกว่าในส่วนของกรุงเทพมหานครเนื่องจากว่ามีจุดที่เป็นจุดก่อสร้างเยอะมาก ก็เลยอาจจะกลายเป็นด้วยว่า สิ่งก่อสร้างเหล่านั้นน่ะนะคะไม่แน่ใจว่ามันไปทับถมทางเดินของน้ำหรือเปล่านะคะก็เลยทำให้น้ำอุดตันไม่สามารถที่จะระบายไปได้นะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจหรืออาจจะเป็นสิ่งปฏิกูลหรือขยะอะไรต่างๆนะคะที่ไปตันตามท่อตามที่ช่องระบายต่างๆนะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าสาเหตุที่ทำให้น้ำไม่สามารถระบายได้ทันนั้นนะคะอาจจะมีมาจากหลายๆสาเหตุนะคะก็ให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ เมื่อกี้ที่เราผ่านแยกไปสังเกตไหมคะ รถด้านล่างนะคะที่เป็นไฟเยอะๆเยอะๆอะค่ะติดมากๆนะคะรถเยอะมากแล้วก็ตอนฝนตกเนี่ยจะเป็นปัญหาหรือว่าปัจจัยอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้รถติดนะคะเพราะว่าทางถนนก็จะเป็น ถนนลื่นแล้วก็ รถก็ขับไม่สะดวกนะคะเพราะว่าขับเร็วไม่ได้นะคะรถก็เลยติดกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราจะเป็นปัญหาลักษณะนี้ตลอดเลยนะคะเพราะว่าเราจะเจอตรงนี้เป็น สถานีรถ MRT นะคะ BL 15 สถานีลาดพร้าวนะคะตรงจุดนี้ก็สามารถที่จะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้นะคะโดยสารMRT ตรงจุดนี้นะคะไปขึ้นที่ สถานีลาดพร้าว อีกจุดหนึ่งที่เป็นอาคาร ตัวอาคารของรถไฟฟ้า MRT นะคะสถานีลาดพร้าว แล้วก็หลังจากที่ขึ้นตรงนี้หรือไม่ขึ้นตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะขึ้นจากตรงนี้ก็ได้นะคะถ้าเราขึ้นจากตรงนี้ก็เราเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสถานี MRT ของสถานีลาดพร้าวนะคะซึ่งตรงสถานี MRT ของสถานีลาดพร้าวเนี่ย เราไม่ต้องลงไปแล้วค่ะเราเดินต่อไปที่สถานีที่เป็นจุดเชื่อมต่อของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะซึ่งเป็นทางเชื่อมต่อที่เขาบอกเอาไว้ว่าเป็นทางไปสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะตรงนี้เป็นบริเวณหน้า MRT นะคะ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะคะรถมหานครสถานีลาดพร้าวนั่นเองนะคะแล้วก็สะพานลอยแล้วก็สะพานเลื่อนบันไดเลื่อนตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะที่ดิฉันถ่ายให้ดูจะเป็นทางที่ ขึ้นไปสู่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะซึ่งเราจะสามารถใช้บริการได้นะคะวันนี้ดิฉันไม่ได้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะดิฉันจะนั่งรถเมล์ไปดูบรรยากาศค่ะว่าในส่วนของ ตัวที่ ถนนลาดพร้าวนะคะที่ ฝนตกลงมาถนนเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็การจราจรนะคะก็ติดขัดมากค่ะ ปกตินะคะการจราจรก็จะติดขัดอยู่แล้วแต่วันนี้ก็จะติดขัดมากกว่าเดิมนะคะเนื่องจากฝนตกนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ